วันนี้พาคุณผู้ชมมาชมรถยนต์ Hyundai นะครับซึ่งบอกว่าในโอกาสเดียวกันนี้นะครับเรามาที่ต้องบอกว่าศูนย์ที่เรียกว่า H Space นะครับตัว H Space เนี่ยต้องบอกว่าตั้งอยู่บริเวณที่เดิมของศูนย์ Hyundai เดิมก็บนถนนวิภาวดีรังสิตแต่ว่ามีการต้องบอกว่า renovate ปรับโฉมใหม่นะครับเรื่องของเทคโนโลยีใส่เพิ่มเติมเข้าไปเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานในศูนย์บริการมีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมขึ้นนะครับแต่ว่าเรามาดูคันนี้ก่อนเลยนะครับวันนี้โยงเข้ามาดูคันนี้เพราะว่าถือโอกาสเจอกับ Hyundai Stargazer X ครับก่อนหน้านี้เราเจอรถยนต์ Hyundai Stargazer กันไปแล้วนะครับโดย Hyundai Stargazer เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถอเนกประสงค์ครับเน้นในเรื่องของการใช้งานในเมืองที่คล่องตัวแล้วก็มีออปชันให้เลือกคือจะเลือกเบาะตรงกลางเป็นแบบต้องบอกว่า walk through จะเป็น 7 ที่นั่ง walk through ได้หรือว่าจะเป็นที่นั่งปกติก็ได้นะครับอันนี้เป็นต้องบอกว่าเป็นออปชันที่มันเกิดความแตกต่างนะครับใครที่เลือกแบบ 6 ที่นั่งก็จะมีต้องบอกว่าความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าเป็น 7 ที่นั่งพอ walk through เข้าไปข้างหลังก็ต้องบอกว่านั่งได้เต็มพื้นที่นะครับเอาว่าปรับคราวนี้สิ่งที่เขาปรับนะครับจาก Stargazer มาเป็น Stargazer X อย่างแรกเลยครับปรับในเรื่องของดีไซน์ครับเรียกว่าเดิมเนี่ยอาจจะเป็นลุคของ City Use ใช้งานในเมืองอันนี้ให้มีความลุยๆเป็น crossover มากยิ่งขึ้นนะครับจะเห็นว่าพวกซุ้มล้อนะครับกระจังหน้าหรือแม้กระทั่งลายล้อแม็กที่เปลี่ยนไปเนี่ยมันทำให้เป็นไปตามแนวคิดที่เขาตั้งเอาไว้นะครับว่าให้เป็นรถในสไตล์ที่เป็น crossover เน้นลุยๆมากหน่อยนอกจากนี้นะครับยังมีการเพิ่มความสูงของรถครับรถก็มีความสูงเพิ่มขึ้นจากตัวเดิมเนี่ยประมาณ 30 มิลลิเมตรครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่เขาปรับเพิ่มเติมขึ้นมานะล้อครับก็เป็นล้อลายใหม่นะครับให้มันดูมีความเป็นต้องบอกว่า crossover มากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้คือที่ปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมขึ้นมาราวหลังคาครับเพิ่มออปชันฟังก์ชันการใช้งานสำหรับคนที่ต้องการความอเนกประสงค์นะครับก็เรียกว่าติดตั้งมาให้เลยใครที่อยากจะเพิ่มเติมก็เสริมได้สะดวกสบายนะครับนอกจากนี้ครับภายในห้องโดยสารก็มีการเพิ่มในเรื่องของระบบ Auto Brake Hold นะครับหรือว่า Auto Hold นั่นเองก็คือคนที่ใช้งานในเมืองเนี่ยเวลาเราใช้ระบบ Auto Hold ปุ๊บเหยียบเบรกนะครับปล่อยเท้าออกจากเบรกได้เลยรถติดติดก็ปล่อยไปพอรถจะขยับปุ๊บก็แตะคันเร่งนิดเดียวนะครับรถก็ขยับไปเรียกว่าระหว่างรถติดไม่ต้องเอาเท้าเหยียบแป้นเบรกคาไว้ตลอดเวลานะครับสุดท้ายก็คือในเรื่องของดีไซน์ครับปรับให้มันมีความสปอร์ตให้มันดูทันสมัยมากขึ้นหน่อยเบาะด้านในดีไซน์ข้างในภายในห้องโดยสารก็จะเน้นเป็นโทนสีดำแดงครับอ่ะอย่างนี้เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบๆคันก่อนนะครับดีไซน์หน้าตาหลักๆยังคงเหมือนเดิมนะครับอย่างที่ผมบอกตัวของดีไซน์ของ Hyundai Stargazer เนี่ยที่ผมว่าที่โดดเด่นจริงๆน่าจะเป็นนี่ท่อนหน้าเนี่ยฮะเหมือนลักษณะไฟหน้าที่ค่อนข้างจะดูดีไซน์ในสไตล์ที่พูดแบบบางหลายๆคนบอกอาจจะเป็นแบบ Robocop หรือว่าเป็นเส้น curve แบบนี้มันจะดูค่อนข้างที่จะทันสมัยนะครับแล้วก็ตัวกระจังหน้าที่เห็นเป็น layer มีชั้นๆอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีความซับซ้อนมากนิดนึงแต่ว่าจะเห็นว่าในแต่ละช่องเนี่ยนะครับก็ยังมีลักษณะการใช้งานก็คือว่าเป็น grille ที่เป็นรูระบายอากาศนะครับเข้าไปให้กับห้องเครื่องนะครับเครื่องยนต์ก็ยังเป็นเครื่องยนต์ 1.5 นะครับ115 แรงม้าเหมือนเดิมนะครับก็ให้ในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ที่ค่อนข้างสะดวกสบายนะครับ กระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวใส่เข้ามาตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็เราขยับมาดูข้างหลังผมอยากให้ดูดีไซน์ที่ผมบอกว่าพยายามเน้นในโทนสีดำเนี่ยพวกนี้นะครับจะเห็นว่าแก้มนะครับตรงซุ้มล้อนะครับ ตรง curve กันชนนะครับตรงไฟท้ายต่างๆพวกนี้ถูกปรับตามเข้าไปนะครับแล้วก็ตามมาถึง พื้นที่ห้องโดยสารนะครับอันนี้ยังเป็น1จุดนะที่ผมว่าเป็นจุดเด่นของเจ้า Hyundai Stargazer ก็คือว่าพอเราพับเบาะนะครับลาบลงไปเนี่ยจะเห็นว่าพื้นที่เก็บสัมภาระค่อนข้างเยอะนะฮะจัดวางพื้นที่เก็บสัมภาระได้อย่างสะดวกสบายแล้วก็ไม่ไปเอฟเฟกต์ไม่ไปรบกวนนะครับตรงพื้นที่ห้องโดยสารที่อยู่แถว2พอเราพับเบาะไปปุ๊บเนี่ยจะเห็นว่ารถบางรุ่นบางยี่ห้อเนี่ยพอพับเบาะแถว3ไปปุ๊บมันจะจำกัดพนักเอนของแถว2แต่อันเนี้ยผมปรับไว้นะฮะเห็นว่าฝั่งนี้จะเป็นแบบลักษณะปรับตรงนะครับฝั่งขวามือแต่ฝั่งซ้ายเนี่ยยังปรับพนักให้มันเอนลงไปได้นะครับเวลาจะใช้งานก็แค่ ดึงอันนี้ขึ้นมาแค่นั้นเองนะฮะแล้วก็ ปุ๊บนะห้องโดยสารด้านหลังก็จะเหลือพื้นที่เหมือนกับกระเป๋าลักษณะเป็น hand carry หรือเป้สะพายเนี่ยได้สัก 3-4 ใบนะครับได้นิดหน่อย จริงๆแล้วฟังก์ชันแบบนี้ ใช้ ด้านเดียวก็ได้นะครับคือถ้าคนที่มีลักษณะการใช้งานแบบครอบครัวเนี่ยอันนี้เป็นแบบ6ที่นั่งนะ ก็จะวางของด้านนี้ได้ คนที่นั่งโดยสารแถวหลังเนี่ยเขาเข้าออกตรงนั้นได้เลยไม่ต้องเปิดเบาะไม่ต้องกระดกเบาะครับสามารถที่จะเดินผ่านพื้นที่ตรงกลางได้เลยนะครับอ่ะ ผมพับอันนี้กลับลงไปก่อน นะครับเดี๋ยวผมขึ้นห้องโดยสารข้างหลังนะครับเดี๋ยวลองดูแถวหลัง อย่างแรกเลยก้าวขึ้นสังเกต position ขาผมนะคือก้าวขึ้นค่อนข้างที่จะ สบายครับคือไม่ต้องย่อไม่ต้องยกนะครับก้าวขึ้นแล้วก็ทิ้งก้นนั่งลงไปเลยนะรถในสไตล์นี้นะครับถูกสร้างมาเพื่อการใช้งานในเมืองแล้วก็เน้นในเรื่องของความอเนกประสงค์จริงๆนะจะเห็นได้ว่า position ของเบาะก็ดีลักษณะการทำงานการวางตำแหน่งของเบาะต่างๆก็ค่อนข้างสะดวกสบายนี่ถ้าผมเลื่อนมาเข่าจะติดอันนี้ นี่ถอยสุดให้ดูนะครับถอยสุดก็ประมาณนี้นะแล้วก็ในส่วนของเนี่ยพื้นที่ตรงกลางเนี่ย ผมชอบ หลายคนถามว่าทำไมผมชอบพื้นที่ตรงกลางพวกนี้คือเดี๋ยวนี้ผู้ชายก็มีกระเป๋าสะพายวางได้ผู้หญิงมีกระเป๋าสะพายวางได้แล้วยิ่งคนที่มีครอบครัวนะนั่งค่อนข้างจะสะดวกสบายอันนี้ผมปรับ position เหมือนผมนั่งหลังตรงแบบนี้เพราะว่าเผื่อมีคนนั่งข้างหลังเดี๋ยวผมขยับไปให้ดูอันนี้คือ position แบบที่ไม่มีคนนั่งข้างหลังนะครับซึ่งปักพนักพิงลงไปปั๊บ ผมข้ามมาให้ดูเลย นี่ เห็นไหมจะเห็นว่าองศาต้องปรับเบาะขึ้นนิดนึงนะครับเนี่ยองศาของเบาะจะขยับขึ้นมาปุ๊บ ลงไปได้อีกนะเนี่ยผมลงไปให้สุดก่อน อันนี้ถ้าไม่มีคนนั่งข้างหลังเห็นไหม ผมจะนั่งค่อนข้างสบายมากนะครับแต่ว่าถ้าเอากลางๆแบบพอดีพอดีนะ ปรับเอนอยู่ประมาณนี้ นะฮะ ก็ยังได้ ส่วนฝั่งนู้นก็อย่างที่บอกคือถ้าใช้งานแบบนี้ปุ๊บแล้วมีคนนั่งด้านหลังแถวสุดท้ายเนี่ย ผมแนะนำว่าคนนั่งสบายเนี่ยไปนั่งฝั่งนู้น ฝั่งนี้ให้ปรับเป็นเบาะนั่งหลังตรง นะครับ เพื่ออะไรเพื่อติดตั้งคาร์ซีทสำหรับคนที่มีเด็กนะ แล้วก็กฎหมายบังคับใช้แล้ว ติดตั้งเบาะนั่งสำหรับเด็กใส่เข้าไปเลย ผู้ใหญ่ 2 คนนั่งฝั่งนู้นนะครับ พื้นที่วางขามีเด็กที่โดยเฉพาะที่มีคาร์ซีทใหญ่ๆหมุนได้เนี่ยจะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะครับ คือจะบอกว่าไม่ได้สบายสุดแบบไม่มีอะไรกั้น แต่ก็ไม่ได้ลำบากนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับพวกรถเหมือนกับรถกระบะ 4 ประตูเลยอะไรเงี้ยก็ยังถือว่า position องศาตำแหน่งการเอียงใกล้ๆกัน มีช่องวางแก้วครับที่ผมชอบตรงข้างประตูเนี่ยช่องวางแก้วที่อยู่ด้านบนเลย ช่องเก็บของข้างล่างก็แล้วไป อันนี้ช่องวางแก้วที่อยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวผม move ไปตำแหน่งคนขับ นี่นะครับ ตำแหน่งคนขับด้านหน้านี่ต้องบอกเลยว่า ปุ๊บแน่นอนสะดวกสบาย นะครับ พวงมาลัยปรับเนี่ยสมมติผมเป็นตำแหน่งคนขับอย่างนี้เลย จากเครื่องยนต์ 1.5 115 แรงม้าเนี่ยที่ไปลองขับเนี่ยผมว่าอัตราเร่งโอเคนะครับในเรื่องของการตอบสนองเรื่องของอัตราเร่งต่างๆ แต่ว่าผมว่าเขาเซตมาให้เป็นสำหรับตัว Stargazer นะ ไม่ใช่ Stargazer X นะ เป็นรถแบบเน้นใช้งานในเมือง เพราะนั้นก็จะมีความนุ่มนวลพวงมาลัยก็จะมีความนุ่มนวลหน่อยนะครับขับเวลาใช้ความเร็วสูงๆ อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับดีไซน์เรื่องของหัวเกียร์เรื่องของฟังก์ชันการใช้งานหน้าจอต่างๆ อันนี้ถือว่าปกติเหมือนเคยอยู่แล้วนะครับ ที่จะต่างไปหน่อยคือในรถในกลุ่มนี้นะผมว่าค่อนข้างที่จะมีช่องเก็บของพวกนี้ นะฮะ อย่างช่องตรงกลางวางแก้ว ผมจะชอบข้างหลังมากกว่าคือ position ของดีไซน์การวางแก้วที่อยู่ตรงแผงประตูเนี่ยมันค่อนข้างหยิบใช้งานง่ายนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็มีสายชาร์จต่างๆมาให้นะเปรียบเทียบอย่างนี้นะครับว่าถ้า คนที่อยากจะได้ความเป็น crossover เพิ่มขึ้นมา ก็ต้องกระโดดมาเป็น Stargazer X ตัวนี้แหละนะครับกับฟังก์ชันที่ถูกเพิ่มเติมขึ้นมาแบบนี้ ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับสำหรับตัวนี้ครับ ก็เรียกว่าเป็นรถยนต์ในสไตล์ครอบครัวนะครับแบบ crossover เพิ่มฟังก์ชันนี้ขึ้นมาครับ 939,000 บาทนะครับกับสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาอย่างที่ผมบอกไปความเป็น crossover ดีไซน์ที่ให้เพิ่มเติมขึ้นมาล้อลาย 17 ลายนี้นะครับแล้วก็พวกราวหลังคาระบบ Auto Hold ที่ใส่เพิ่มเข้ามานะครับสิ่งที่ อยากจะให้ลองดูนะครับคือลองดูก่อนว่าฟังก์ชันการใช้งานทั้งหมดเนี่ยมันตอบโจทย์การใช้งานของเราหรือเปล่านะครับแต่ถ้าถามผมว่าชอบอะไรจากรถคันนี้นะครับผมชอบเบาะนั่งแถว2นะครับเบาะนั่งแถว 2 ที่มีช่องตรงกลาง walk through ได้วางของได้นะครับคนนั่งแถว 2 ที่มีตำแหน่งการวางแก้วที่ดี เหมือนกับว่าใส่ใจคนนั่งแถว 2 เป็นพิเศษนะเรียกว่าให้ priority กับแถว 2 เป็นค่อนข้างจะเป็นพิเศษนะครับ position ของคนขับก็ถือว่าค่อนข้างโอเค เบาะมีความ firm มีความนุ่มตาม character ของเรื่องของช่วงล่างเรื่องของการ set up พวงมาลัยที่เน้นเรื่องของการใช้งานในเมืองเป็นหลักนะครับยังไงก็ตามก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกครับสำหรับคนที่มองหารถยนต์แบบครอบครัว แล้วต้องการความอเนกประสงค์ไปด้วยครับ